โจทย์กำหนดให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด 14 และมีความชันเท่ากับ 3/4 ถ้าเส้นตรง L สัมผัสวงกลม C ซึ่งมีจุดศูนย์กลางที่จุด 12 งั้นน้องก็วาดรูปวงกลม C เลยนะครับ มีจุดศูนย์กลางที่จุด 12 L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด 14 และมีความชันเท่ากับ 3/4 โดยที่เส้นตรง L สัมผัสวงกลม C ด้วยนะครับ น้องก็ประมาณเอานะครับ จุด 14 น้องก็จะได้จุดนี้นะครับ และจุดที่เส้นตรง L สัมผัสวงกลม C ก็คือจุดนี้ครับ โดยที่เส้นตรง L มีความชันเท่ากับ 3/4 สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้วจุดใดต่อไปนี้เป็นจุดที่อยู่บนวงกลม C น้องๆครับ การที่จะรู้ว่าจุดไหนเนี่ยอยู่บนวงกลม C น้องต้องลองเอาจุดนั้นเนี่ยไปลองแทนค่าในสมการวงกลม C ดูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดแทนแล้วเป็นจริงก็แปลว่าจุดนั้นอยู่บนวงกลม C นะครับ แต่ตอนนี้น้องยังไม่รู้สมการของวงกลม C ดังนั้นน้องก็ต้องหาสมการของวงกลม C ซะก่อนนะครับโดยจากความรู้พื้นฐานที่ว่า ฟอร์มของสมการวงกลมก็คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองซึ่ง hk ก็คือพิกัดของจุดศูนย์กลางของวงกลมซึ่งน้องก็รู้แล้วก็คือจุด12 h ก็เป็น1 k ก็เป็น2นะครับ และ r ก็คือความยาวของรัศมีของวงกลม ซึ่งตอนนี้น้องก็ยังไม่รู้นะครับงั้นเรามาหา r กัน จากความรู้พื้นฐานนะครับ รัศมีของวงกลม กับเส้นสัมผัสของวงกลม จะตั้งฉากกันที่จุดสัมผัสเสมอ ดังนั้นความยาวของรัศมี ก็คือระยะห่างของจุดนี้กับเส้นตรงนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่น้องจะหาระยะระหว่างจุดกับเส้นตรงได้ น้องต้องรู้สมการของเส้นตรงซะก่อนนะครับ โดยสมการของเส้นตรงนะครับ น้องสามารถหาจากความรู้พื้นฐานที่ว่า y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับวงเล็บ x ลบ x 1โดยที่ x 1 y 1เนี่ยคือพิกัดของจุดที่เส้นตรงผ่านนะครับ ดังนั้น x 1ก็จะมีค่าเป็น1 y 1ก็จะมีค่าเป็น4นะครับ และ m ก็คือความชันของเส้นตรง ซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ 3/4 นะครับ น้องก็จะได้สมการของเส้นตรง L มาแล้วนะครับ แต่น้องต้องจัดรูปของสมการเส้นตรงนี้ใหม่ซึ่งทำได้ดังนี้ครับ น้องนำ4ขึ้นมาคูณตรงนี้เลยครับ น้องนำ4เข้ามาคูณแจกแจงจะได้ 4y ลบ16เท่ากับ ตรงนี้น้องนำ3เข้ามาคูณแจกแจงจะได้เป็น 3x ลบ3น้องทำให้ข้างหนึ่งเป็น0ดังนั้นพี่จะย้ายค่าฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ จากลบ16ก็จะกลายเป็นบวก16ลบ3บวก16ก็จะได้บวก13 4y ย้ายมาข้างนี้ก็จะได้ลบ 4y ข้างนี้ก็จะเป็น0นะครับ ดังนั้นน้องจะได้สมการของเส้นตรง L ที่ข้างหนึ่งเป็น0แล้วนะครับ โดยการที่น้องจะหาระยะระหว่างจุดกับเส้นตรงน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย square root ของ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง โดยที่ a b และ c เนี่ยน้องจะสามารถหาได้จากสมการของเส้นตรงโดยที่ข้างหนึ่งเป็น0นะครับ สำคัญนะครับน้อง โดยที่ a เนี่ยก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของ x ก็คือ3 b เนี่ยคือสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของ y ก็คือลบ c และ c ก็คือค่าคงตัวนะครับก็คือ13ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ a เป็น3 b เป็นลบ4 x 1 y 1ก็คือพิกัดของจุดที่เราต้องการจะหาระยะห่างกับเส้นตรง ก็คือจุด1 2นะครับ ดังนั้น x 1ก็คือ1 y 1ก็คือ2ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า d หรือว่าระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงก็คือรัศมีนะครับ มีค่าเป็น3คูณ1ได้3 4คูณ2ได้8ลบ8บวก13ได้5 3บวก5ได้8ค่าสมบูรณ์ของ8ก็คือ8นะครับ และตรงนี้3กำลัง2ได้9ลบ4กำลัง2ได้16 9บวก16ได้25รูทของ25ก็คือ5 r ก็จะมีค่าเป็น8ส่วน5นะครับ ค่า r ของสมการวงกลมตรงนี้น้องก็แทนด้วย8ส่วน5เลย ดังนั้นน้องก็จะได้สมการของวงกลมมาแล้วนะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับจากเมื่อกี้ที่น้องได้สมการของวงกลมมาแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าจุดใดเป็นจุดที่อยู่บนวงกลม น้องก็เริ่มที่ตัวเลือกที่1นะครับก็คือจุด1 2ส่วน5เอา1มาแทนค่าที่ x เอา2ส่วน5มาแทนค่าที่ y 1ลบ1ได้0 0กำลัง2ได้0 0บวกอะไรน้องก็จะได้ตัวนั้นนะครับ ตรงนี้ทำส่วนให้มันเท่ากันก็คือส่วนด้วย5ดังนั้นน้องจะได้เป็น10ส่วน5 2ลบ10ได้ลบ8ลบ8ส่วน5กำลัง2กับ8ส่วน5กำลัง2เท่ากันไหมครับ ก็เท่ากันจริงนะครับ ดังนั้นจุด1 2ส่วน5ก็จะอยู่บนวงกลม C นะครับ ข้อนี้น้องจึงตอบข้อ1โอเคนะครับ